หากพ่อแม่อีหลีกัยญามีแตคำเว้าค่ะหากอีหลีต้องซอยพ่อแม่ปรหยัดหากอีหลีต้องส่วนเบียกส่วนงานพ่อแม่นั่นคือหากพ่อหากแม่ค่ะอยากได้อีหยังเฮาเรียนจบเร็วห้าค่อยไปซสือเอก็ได้ค่ะเพราะนว่าตอนที่พ่อแม่หาเงินส่งเรียนอยู่นีอยากแคดนั่นอยากแคดนี่อยากได้โทรศัพท์เครื่องละแพงๆบางเชื่อพ่อแม่ก็อยากหาให้ได้ค่ะแต่ว่าเมื่อปัญญา พอแม่บบยิ้ปัญญาสิสื่อห่งย,ยี่หีเลยอยากฝากหอดเด็กหน่อยไ้รุ่นสมัยใหม่คันคืดได้ไข่คืดน้ำพอน้ำแม่หลายๆก็ต้องไปตามกระแสอย่างทั้งสิน้นเอาตามกำลังครอบครัวที่เขามีอยู่พอแม่เขา่ได้รวยเดอเออเดยกกูไป็ดงานแล้วกูอยากได้ยังกูสิสื่อเอาก็ได้ย่างมีเงินมีคำหลักก็ค่อยส่งเงินให้พ่อให้แม่ก็ได้เด็กหน่อยได้คิดแบบนี้ได้คือจะเลิ้นได้ค่ะเขาจะเลิ้นไปตั้งแต่ความคิดเขาพี่แล้วความคิดเขามันดีเด็กหน่อยคนไหนทีว่าเอ้ กูเสิเอาพ่อแม่กูต้องหาให้กูุสิเอาเมื่อสิคิดแบบเนี้ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าต้องมาเป็นผาระพ่อแม่รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ต้องลําบากกันยังเห็ดเด็กน่อยแบบนี้ความคิดแบบนี้ส่วนลายสิมโบลจะเิญค่ะอยากจะเลิ้นเฮ็ดีนั่นพ่อแะแม่อยากจะเลิ้นส่วนเบียดพ่อแม่อันนี้ได่ซ้อยพ่อซอยแม่ได้ประหยัดได้เลยว่าเฮด,ด้เพื่อนสบายได้กระเฮ็ดค่ะพ่อแม่กระเถาลงไปซุ่มมือ เวลาบดถ่าไผ่ด้สว่าถา่ถาห้าได้ดีแล้วมีการไม่งานทําเฮ็ดดีๆเร็วพอแม่อาจส่าอายุน้าเฮาเร็วค่ะเฮ็ดยังให้เพิ่นกับเฝ้าเฮ็ดบ่ต้องถ่าเวลาบ่าต้องถาอ่าอายุฟฝ้าค่ะได้เพิ่นสิตตยก่อนที่